สวัสดีค่ะ ผู้ใฝ่ธรรมและผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ วันนี้ก็มีหัวข้อธรรมะ ที่จะมาบรรยาย ให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าที่ท่านปฏิบัติธรรมกันมามีทั้งผู้ที่ ได้ครูบาอาจารย์ที่ดีครูบาอาจารย์ที่รู้ความจริงครูบาอาจารย์ที่แจ้งแล้ว หลุดพ้นแล้วมาสอนท่านก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงความจริงได้ง่ายโดยไม่ไปเสียเวลามากมาย สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้ครูบาอาจารย์ที่ไม่รู้ ส่วนมากผู้ที่เป็นนักบวช มีหน้าที่สอนธรรมะก็ตัวเองก็ยังไม่ได้ปฏิบัติจนเข้าถึงจนรู้แจ้งแต่ต้องสอนก็คือต้องสอนตามตำราไปก่อนอยู่ที่ท่านเลือกอาจารย์อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่าน เราไม่สามารถไปห้ามท่านได้ถ้าท่านศรัทธาใคร ท่านฟังใครแล้วกิเลสท่านลดน้อยลงน้อยลง ถือว่า ครูบาอาจารย์ของท่านใช้ได้ แต่ถ้าครูบาอาจารย์ท่านไหนที่สอนให้พอกพูนกิเลส ให้ไปสร้าง ทุกอย่าง สร้างวัดวาอารามสร้างอาณาจักรใหญ่โตสอนให้เอาเงินไปสร้าง สอนให้ไปทำอะไรมากมาย เสียเงินเสียทองมากมายแต่กิเลสมันไม่ได้ลดลงเลย ความโลภก็ยังเท่าเดิมความหลงก็ยังเท่าเดิมความโกรธก็ยังเท่าเดิม ก็ท่านต้องพิจารณาตัวเองพิจารณาครูบาอาจารย์ว่าเราจะเปลี่ยนครูบาอาจารย์ดีไหมหรือว่าท่านก็ ยังศรัทธายังหลงไหลได้ปลื้มอยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะคะอยู่ที่ท่านเลือกอาจารย์ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ฟังคลิปแรกๆคลิปตั้งแต่เริ่มสอนเรื่องการฝึกสติ ฝึกยังไงอะไรยังไง การฝึกสติไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะคะไม่ว่าเราจะเป็นการถูนิ้วตัวเองลูบแขนตัวเอง คลึงนิ้วตัวเองอะไรก็ได้ค่ะที่มันเคลื่อนไหว มันก็สามารถ มีสติตั้งมั่นที่กายได้ทั้งนั้นพอเริ่มมีสติตั้งมั่นที่กาย เราจะเริ่มเห็นความคิดตัวเองทำไมต้องสอนเรื่องความคิด อาจารย์ที่รู้แจ้งแล้วจะสอนแค่สติกับ ความคิด เพราะความคิดทำให้เรา รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่พอใจรู้สึกทุกอย่าง มันเกิดจากความคิดทั้งนั้นเลยความคิดปรุงแต่งทั้งนั้นมันถึงเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาได้ แล้วก็สำหรับการให้ทานที่ถูกต้อง การให้ทานที่ถูกต้องคือควรให้ผู้ที่มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่ ผู้ที่อุปการะเลี้ยงดูเรามา หรือบุคคลที่ให้โอกาสทั้งทางโลกและทางธรรมคือผู้ที่มีพระคุณเราสมควรให้โดยมิหวังสิ่งตอบแทนอันนั้นคือให้ หรือถ้ามีมากๆช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสคนตกทุกข์ได้ยากคนลำบาก ช่วยเหลือไปตาม ช่วยจริงๆคือช่วยให้เขามีงานทำสำหรับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยให้โอกาสทางการศึกษาทางหน้าที่การงานหรือช่วยที่สูงสุดที่สุดคือการช่วยให้ออกจากสังสารวัฏนี่คือการช่วยที่สุดที่สุดของที่สุด ก็มีหลายคนที่สอนให้รักษาศีลแต่จริงๆแล้วศีลไม่ต้องไปรักษามีสติตัวเดียวเท่านั้นสติตัวเดียวจะคุ้มครองปกป้องเราได้ทุกอย่าง เพราะเราทำอะไรเรารู้ว่ามันผิดเราก็ไม่ทำ นี่เป็นการมีสติที่ดีเพราะว่าศีล ถามว่าคนที่นั่งท่องรักษาศีลทุกวันน่ะเขาทำผิดหรือเปล่าส่วนมากร้อยทั้งร้อยไม่เหลือ ศีล รักษายังไง การรักษาศีลก็คือการ มีสติตั้งมั่นแค่นั้นเพราะว่า มันมีสติตัวเดียวมันครบ ไปไหนก็คือพกสติไปด้วยพอไม่ต้องห้อยพงห้อยพระอะไรหรอก คนที่ยังห้อยพระอยู่น่ะ ไม่มีคำพูดที่จะไปอธิบายคนพวกนี้ เหนื่อยกับการที่จะต้องไปพูด แล้วทำไมถึงให้ฟัง เยอะๆ ก็ฟังเยอะๆจะได้เข้าใจว่าที่แท้ ความทุกข์ เกิดมาจากไหนเกิดมาได้อย่างไรแล้วก็เรื่องแก้ที่จุดสอนให้แก้ที่จุดวิธีแก้ก็คือบอกไปตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ เมื่อเห็นความคิดปรุงแต่ง ให้รีบทิ้งรีบละรีบวางรีบปล่อย เพราะมันปรุงแต่งไม่สำเร็จมันไม่สามารถที่จะเกิดเป็นความรู้สึกได้ ไอ้ที่สำเร็จไปแล้วที่มันหลุดไปแล้วก็ไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่ ทำใหม่ เผลอไปแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่ มันจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อนี่กูกำลังคิดกูปล่อยกำลังคิดอีกแล้วปล่อย ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวจิตมันจะคลายตัวของมันเองคลายความยึดมั่นของมันเองเพราะมันปรุงไม่สำเร็จสักเรื่องเลย มันอาจจะมีเรื่องที่สำเร็จไปบ้างก็ช่างมัน พอเรารู้ตัวมีสติที่ฐานกายเอารู้แล้วว่าตัวเองเผลอปรุงไปเป็นเรื่องเป็นราวละ ก็กลับมามีสติพอเห็นว่าตัวเองกำลังปรุงอีกปล่อยมัน ปล่อยมันพอมีสติรู้อ้าวปล่อยหลุดไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นแบบนี้ มันจะรู้บ้างรู้บ้างหลงบ้างรู้บ้างหลงบ้างก็ให้มันมีสติที่ฐานของกาย รู้ว่าตัวเองเผลอไปคิดเผลอไปปรุงเผลอไปแต่ง พอรู้ว่าตัวเองหลง ก็กลับมามีสติที่ฐานกาย ในขณะที่รู้ ว่าตัวเองคิดก็ให้รีบปล่อยมันให้เร็วมันในขณะที่เราปรุงก็ให้รีบปล่อยมันให้เร็ว ปล่อยหรือละหรือทิ้งนั่นแหละค่ะ มันคือความหมายเดียวกันแล้วแต่ใครจะเข้าใจ คนที่เข้าถึงการรู้แจ้ง ในสเปคของพวกท่านทั้งหลายพวกท่านที่ยังเป็นผู้แสวงหา หรือเป็นผู้ที่ยังไม่รู้อะไรเลยสเปคของท่านคนที่เข้าถึงธรรมในสเปคของท่านในความรู้ของท่านในการที่ท่านศึกษามาที่ถูกสอนกันมาคือจะต้องเป็นนักบวช จะต้องดูสง่างามดูน่าเชื่อถือดูยิ่งแก่ยิ่งดูขลัง นั่นคือสเปคของท่านแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เลยค่ะ คนที่มุ่งมั่นปรารถนาที่จะเข้าถึงความจริงและหลุดพ้นได้ เป็นฆราวาสเยอะ เป็นนักบวชก็มี แต่มันไม่ดูน่าเชื่อถือมันก็เลยไม่มีใครเชื่อ เวลานักบวชที่เข้าใจความจริงที่รู้แจ้งความจริง เขาก็ไม่ค่อยอยากจะสอนไม่ค่อยอยากจะเอามาบอก เพราะว่าบอกแล้วมันไม่มีใครเชื่อ ตัวอาจารย์เองก็บอกคนมาเยอะแต่มันไม่มีใครเชื่อ เขาก็ไปวัดกัน เขาก็ไปทำบุญทำทานแล้วก็มาสอนให้เราไปอีก จึงไม่อยากจะสอนใครเพราะมันไม่มีใครเชื่อไม่อยากจะชี้แนะไม่อยากจะเอาความจริงมาพูดเพราะความจริงคนมันไม่เชื่อเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าขนโคกับเขาโค ให้ท่านพิจารณาดูว่าอันไหนมันมากอันไหนมันน้อย คนที่มาเชื่อในรูปแบบของเราเชื่อในคำสอนที่เราได้เข้าถึงความจริงเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราเอาคำสอนนั้น มาส่งต่อ ด้วยรูปลักษณ์ของเรามันจึงไม่มีใครเชื่อ ถ้าคนที่เชื่อได้ มันก็สามารถเข้าถึงความจริงได้แต่ด้วยรูปลักษณ์มันไม่น่าเชื่อถือ เราก็เข้าใจเพราะเราก็เคยเป็นผู้หลงมาก่อน มันไปทำอะไรไม่ได้ค่ะมันต้องปล่อยเขาไป สำหรับท่านที่มีปัญญาท่านที่ฝึกกับ นักบวชมามากๆแล้ว นักบวชก็มีทั้งที่จำมาจากตำราแล้วเอามาสอนหรือผู้ที่รู้จริงๆเอามาสอนก็มีผู้ที่รู้จริงๆแล้วเอามาสอนท่านจะสอนเรื่องสติและปัญญาเท่านั้น ท่านจะไม่สอนให้ไปทำทาน การทำทานท่านก็สอนอยู่แต่ท่านจะ เล็กๆน้อยๆมีบ้างนิดหน่อยแต่จะไม่มุ่งไปที่การทำทานการสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวัดสร้างวาอะไรท่านจะไม่เน้น เพราะว่าการไปเน้นตรงนั้นคือการไปสอนให้คน สะสมกิเลส เพิ่มกิเลส ให้กับ ตัวเอง ยิ่งทำมากยิ่งได้มากการสอนแบบนี้เป็นวิธีการสอนที่ผิด แต่ก็สอนกันจังก็ไม่เข้าใจคนทำก็ชอบกันจัง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะผู้ที่ทำแบบนั้นคือผู้ที่หลงทั้งคนสอน หลงทั้งคนทำ แต่เราปรารถนาที่จะเป็นผู้ที่รู้แจ้งปรารถนาเป็นผู้ที่ไม่หลง เราต้องฟังธรรมะในแบบปัญญาผู้ที่สอนเรื่องสติและปัญญาเท่านั้น เรา ปรารถนาที่จะหลุดพ้นเราต้องใช้ปัญญา เพราะปัญญา ที่รู้แจ้งความจริงทำให้เราหลุดพ้นได้ ผู้ที่เข้าใจแล้วก็ไปปฏิบัติแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็คือต้องฟังต่อไปฟังเพื่อให้เข้าใจให้ได้ ถ้าอยากบรรลุธรรมอยากรู้แจ้งเราต้องฟังผู้ที่รู้แจ้งเท่านั้น แต่เราไม่สามารถรู้หรอกว่าใครรู้แจ้ง ใครรู้จริงใครรู้ไม่จริงเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เราไม่สามารถรู้จากรูปลักษณ์หรือเปลือกได้ เราให้ไปฟังที่คำสอนของท่าน ถ้าคำสอนของท่านมุ่งเน้นไปแต่การฝึกสติหรือมุ่งเน้นไปกับเรื่องของปัญญาฐานแรกของมันคือต้องฝึกสติก่อนแล้วฐานต่อไปก็คือปัญญาปัญญาคือไปรู้เห็นจุดที่เป็นบ่อเกิดของกิเลส เมื่อรู้เห็นแล้วตามดูตามรู้ก็ไม่จบเหมือนกันจะมีครูบาอาจารย์ที่ชื่อเสียงโด่งดังมากมายไปสอนให้ตามดูตามรู้ ตามดูตามรู้ก็ไม่จบเพราะว่าก็ตามอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นรู้อยู่อย่างนั้นตามอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นก็ไม่จบ เราไม่สามารถห้ามความคิดของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถห้ามความคิดของตัวเองได้กิเลสเกิดมาจากความคิดแต่เราห้ามมันไม่ได้ แต่เราสามารถละมันได้ทิ้งมันได้พอมันกำลังปรุงเราก็ทิ้งเลยพอมันกำลังคิดกำลังจะปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ละเลย ทิ้งเลยปล่อยเลย มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างเรื่องได้ มันสร้างเรื่องไม่สำเร็จ พอมันสร้างไม่สำเร็จมันก็ไม่เกิดเป็นเรื่องเป็นราว มันก็ยังไม่ได้ปรุงให้เป็นอารมณ์มันก็ดับแล้ว มนุษย์ไม่สามารถที่จะ สั่งให้ตัวเองคิดหรือไม่คิดได้ มันคิดของมันเองโดยธรรมชาติของมัน พอมันคิดมาเราก็ปล่อย พอมันคิดมาเราก็ทิ้ง พอมันคิดมาเราก็ละ เราต้องมีสติก่อนเราถึงจะเห็นมันได้ เห็นความคิดได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้แหล่งที่มาของมัน เราจึงแก้ถูกจุด อย่าไปตามดูตามรู้ก็ไม่จบ ถามว่าตามดูตามรู้ดีไหม ก็ดี แต่ว่ามันก็จบไม่ได้ เราต้องใช้วิธีนี้ค่ะ พอมีสติตั้งมั่นที่กายปุ๊บ เริ่มเห็น พอเห็นแล้วก็ เห็นแล้วไม่ตาม เห็นแล้วทิ้ง เห็นแล้วปล่อย เห็นแล้วละ จิตมันจะคลายตัวของมันโดยธรรมชาติ มันจะทำงานของมันเอง ไม่ต้องไปแทรกแซงอะไรมันทั้งนั้น มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ มันจะคลายตัว ในเมื่อมันปรุงไม่สำเร็จ มันก็จะเริ่มเบื่อหน่าย ปรุงพอจะปรุงก็ ทิ้งมัน พอจะปรุงก็ทิ้งมัน พอจะปรุงก็ทิ้งมัน มันจะคลายตัวของมันเอง เราต้องพยายามทิ้งวันละเล็กละน้อย ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากจะรู้แจ้งในความจริง การที่ทำแบบนี้ผู้ที่ได้ผลเร็วคือผู้ที่ทำจริง ผู้ที่ได้ผลช้าคือผู้ที่ทำไม่จริง ถ้าทำจริงต้องได้ของจริง การที่ท่านได้พบเจอคนที่รู้แจ้งแล้วมาแนะนำเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าเอาประสบการณ์ของตัวเองมาชี้บอก คือท่านมีโอกาสที่จะเข้าถึงความจริงแล้ว ท่านทดลองทำด้วยตัวเองก่อน ลองเปิดใจก่อน เปิดใจทดลองทำด้วยตัวเอง เห็นผลแล้ว ท่านก็จะรู้ด้วยตัวของท่านเอง อะไรก็ตามท่านก็ทำมาเยอะแยะมากมายแล้วท่านก็ยังออกจากกิเลส ยังไม่หมดกิเลส ยังมีกิเลสอยู่ ความโลภความโกรธความหลงก็ยังมีอยู่ ท่านก็ปฏิบัติกันมาเยอะแล้ว ทำไมท่านไม่ทดลองทำในสิ่งที่ เอามาบอกเอามาชี้แนะบ้าง ลองไปทำดู ฝึกฝนดู ทำมากเห็นผลเร็ว ทำน้อยเห็นผลช้า อยู่ที่การกระทำของตัวท่านเอง ก็ สำหรับ หัวข้อบรรยายวันนี้ก็คือ อยากให้ท่านเข้าถึงกันทุกคนทุกท่านที่ปรารถนา อยากให้ท่านได้รู้แจ้ง จะได้ไปแจกจ่ายบุคคลอื่นต่อ ถ้าท่านเข้าถึงการรู้แจ้งแล้ว ท่านคือสาวกของพระพุทธเจ้า หน้าที่ของท่าน คือแจกจ่าย ความจริงอันสูงสุด ให้กับทุกคนได้เข้าถึง ได้พ้นเกิดพ้นตาย เลิกเป็นทาสของสังสารวัฏนี้เสียที นั่นคือเป้าหมายของผู้สอน แล้ววันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่า นี่ก็คลิปนี้ก็15นาทีแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปสำหรับคนที่ฟังยังไม่เข้าใจก็คือฟังไปเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับคนที่เข้าใจแล้วก็คือไปปฏิบัติได้เลย ก็จะสอนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีคนเข้าใจให้มากที่สุด ก็สำหรับปีนี้ขอให้ตั้งมั่นตั้งใจเข้าถึงความจริงกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีค่ะ